ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวที่วิธีทานเนี่ย วิธีใช้เนี่ย คือผู้ติดเชื้อตอนติดเชื้อเนี่ยเช้าช้อนเย็นช้อนนะครับ แล้วก็ที่ผมแนะนำลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็คนที่ไปรักษาเนี่ย แต่ตัวเองที่ใช้เองก็คือ จะใช้ขวดอย่างเงี้ยครับ ขวดน้ำเนี่ยเราใส่จุลินทรีย์ครึ่งหนึ่ง ใส่จุลินทรีย์ครึ่งหนึ่งน้ำผึ้งครึ่งหนึ่งนะหมักไว้เลย นะสะดวก เททานได้เลย เพราะว่าใส่น้ำผึ้งแบบเนี้ย ก็อยู่ได้เป็นปีครับ แต่ต้องขยันเปิดบ่อยๆนะครับ เพราะว่าอากาศแรงดันคือเขาเป็นสิ่งมีชีวิตนะเป็นจุลินทรีย์สิ่งมีชีวิต ตอนนี้เราจะมาพูดถึงผมจะพูดถึงรายละเอียดนะครับ <coughs> ไม่ต้องสั่งมาที่ผมนะครับ ผมไม่มีจำหน่ายให้นะครับ ไม่ต้องนะครับ <coughs> ที่บรรจุภัณฑ์เนี่ยเขาจะเขียนไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ เขียนว่าห้ามรับประทานนะครับ ตัวหนังสือสีแดงเลย แต่ด้านหลังเนี่ย ใช้นะครับ ผสมน้ำหมูวัวควายเป็ดไก่ แล้วก็ผสมทางประมงก็ ผสมน้ำเลี้ยงกุ้ง เลี้ยงหอยปูปลา ใช้กับสำหรับกับสิ่งมีชีวิตนะครับ พูดง่ายๆนะครับนี่ย้อนกลับมาตรงนี้ เขียนว่าห้ามรับประทานเพราะอะไรนะครับ ที่สาเหตุที่เขียนไว้เนี่ย เพราะว่า ผู้ที่จะรับประทานได้คือต้องผ่านการเข้าไปอบรมเรียนรู้นะครับ จะมาทานสุ่มสี่สุ่มแปดคนใช้ทานสุ่มสี่สุ่มแปดไม่ได้นะครับ นั้น ไม่ต้องไปตะกิดตะขวงใจนะครับ ทานได้อยู่แล้วเพราะว่ามันใช้กับสิ่งมีชีวิตอ่ะมันไม่ได้มีพิษโทษภัยอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่วิธีใช้เมื่อไปอบรมแล้ว แต่ที่อบรมเนี่ยครับก็เขาก็จะบอกแบบกระซิบกระซิบนะ กระซิบกระซิบปากต่อปากนะครับ <coughs> ก็โอเคนะครับ อันนี้ต่อไปนี้อันนี้ก็คือจะเป็น ผสมนับผสมสักสองฝาเนี่ย ป๊อกกี้แต่น้ำเต็มขนาดนี้แล้วก็ผสมสองฝาแล้วก็ฉีดพ่น เวลาการฉีดพ่นเนี่ย เวลาเรา ใส่ไว้ติดรถติดลาเดินทางไปไหนมาไหนเอาไว้พกพานะครับ หรือว่าท่านจะเป็นสะดวกเป็นขวดผสมแล้วก็เป็นขวดสเปรย์เล็กได้หมดนะครับ ได้หมด อย่างนี้นะครับ อย่างสมมติลูกไปโรงเรียน คนเข้าออกบ้าน ไปไหนมาไหนเราก็ พ่นครับ เพราะว่า เชื้อไวรัสเนี่ยเวลามาเกาะเสื้อผ้าปุ๊บเวลาเราพ่นปุ๊บเนี่ยจุลินทรีย์ที่อยู่ในเนี้ยเขาก็จะมา กำจัดหมดครับ กินหมดกินเชื้อหมดนะครับ เชื้อก็จะตายสูญพันธุ์ไป นะครับ ปกป้องนะครับ สำหรับในโรงพยาบาลห้างร้านกิจการใหญ่สถานที่โรงเรียนสถานที่ชุมชน มากๆเนี่ย